สวัสดีจ้าทอฟฟี่แมดคิตตี้ค่ะ คลิปนี้เรียกว่าอะไรเดีย <laughs> Beauty Diary สำหรับคนที่ผิวระคายเคืองง่าย เป็นสิวง่ายเหมือนเราเนี่ยแหละนะคะ เอามาเมาท์มอยให้ฟังณเบื้องต้นเลยไอ้การแพ้การระคายเคืองต่างๆนะคะ ไม่มีใครช่วยใครได้นอกจากตัวเราเองนี่แหละ เราต้องเป็นคนสังเกตนะว่าสิ่งที่เราแพ้หรือสิ่งที่เราระคายเคืองเนี่ยมันเกิดจากตัวไหนนะคะ สมมติว่าทุกอย่างเราใช้ปกติมาตลอดแล้วมาเปลี่ยนใช้ตัวใหม่สักตัวหนึ่งเนี่ยอาการผิดปกติก็ต้องสันนิษฐานแล้วว่าตัวนี้อาจจะทำให้เกิดการระคายเคือง สังเกตดูส่วนผสมไว้เราอาจจะแพ้ส่วนผสมอะไรบางอย่าง มันเป็นเรื่องดีนะในการสังเกตเนี่ยเพราะว่าการใช้อะไรอย่างอื่นลองอะไรอย่างอื่นใหม่ๆต่อไปเนี่ยเราก็จะได้หลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เราเคยเกิดอาการระคายเคืองนั้นๆนะคะ
แต่ล่าสุดที่แพ้ไม่ได้เกิดจากสกินแคร์อะไรใดๆเลย เกิดจากสเปรย์ฉีดผมอะค่ะ สเปรย์ฉีดผมที่แบบมีแอลกอฮอล์แน่นๆอะฉีดปุ๊บได้กลิ่นแบบนั่นแหละ คือไป
คือไปถ่ายงานมาแล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะค่ะ วันนั้นช่างเขาไม่มีเรียกว่าอะไรอะเราเรียกว่าบังเกอร์อะที่ปิดหน้าเราฉีดอะพอเสร็จงานคือไม่ทะเลถลายเลยรีบกลับบ้านมาอาบน้ำสระผมนะคะ แล้วก็มาร์กอะโลเจลเจลว่านหางจระเข้อะเผื่อแบบมันจะช่วยทุเลาอะไรเงี้ยเพราะมันเริ่มคันแบบยิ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 บแล้วอะปรากฏว่าตื่นเช้ามาไม่รอดจ้ะมาเป็นแบบปื้นแดงๆรอบคางคือมีทั้งสิวผดแล้วก็ขึ้นเป็นเม็ดใสๆเป็นแบบเหมือนกำลังอักเสบแน่นอนอาการมาอีกแล้วแพ้1,000,000%รีบเผ่นไปหาหมอดีกว่าอาการแพ้อะไรแบบเนี้ยเราไม่ควรจะรักษาเองนะเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะรุนแรงอาการหนักแค่ไหนแล้วก็การรักษาแต่เนิ่นๆอ่ะมันจะทำให้หายได้เร็วกว่าที่เราทิ้งไว้นานนะคะรอบนี้เลยไปหาหมอที่นิติพลคลินิกเพราะว่าใกล้บ้านนะคะสาขาเอสพลานาดรัชดาจริงๆทางนิติพลเนี่ยติดต่อมาไปลองทำทรีทเมนต์ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าอุปกรณ์เราก็เยอะมากแล้วค่ะทำที่บ้านก็เลยไม่ได้ลองไปสักทีแต่คราวนี้ต้องไปหาหมอจริงๆก็เลยเลือกไปที่นิติพลนะคะวันนั้นไปวันอังคารนะคะก็เลยไปเจอคุณหมอหญิงคุณหมอน่ารักมากอ่ะใจดีแต่งหน้าเก่งเลิศเข้าไปปรึกษาคุณหมอแล้วเนี่ยก็เลยเอาคำแนะนำที่เป็นประโยชน์เอามาแชร์ต่อด้วยนะคะไปฟังคุณหมอแล้วกันค่ะว่าถ้ามันเกิดอาการแพ้แล้วเนี่ยเราควรจะทำยังไง
ถ้าอย่างกรณีที่มีอาการแพ้นะคะ ตอนแรกเราต้องดูก่อนว่า เราสงสัยว่าแพ้สารประกอบตัวไหนเราต้องหยุดการใช้พวกนั้นก่อนนะคะ ลองดูว่าผิวลักษณะผิวเป็นยังไง เช่นถ้ามีอาการคันมีผื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะรีบเข้ามาปรึกษาเพื่อที่จะได้หาแนวทางในการรักษาต่อ ถ้าเป็นระยะเบื้องต้นส่วนใหญ่จะเป็นผดแดงเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีอาการคันบวมแดงอะไรพวกนี้ คือขั้นแรกหมออาจจะต้องวินิจฉัยก่อนว่าเป็นลักษณะไหนความรุนแรงเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ส่วนโปรแกรมการรักษาก็จะเป็นเรื่องของดำเนินการแก้แพ้ให้กระบวนการแพ้เนี่ยมันจบลงเร็วที่สุด แล้วก็รักษารอยแดงรอยบวมนะคะ สมมติอาการแพ้มันเป็นค่อนข้างมาก มันก็จะมีตั้งแต่ ทำทรีทเมนต์เพื่อลดอาการอักเสบบวมแดง หรืออาจจะใช้เลเซอร์บางกลุ่มช่วยนะคะ อย่างเช่นของตัว IPL ช่วยลดรอยแดงลงได้ นะคะ
เสร็จจากการปรึกษาคุณหมอแล้วเนี่ยก็เข้าไปทำคอร์ส acne ต่อนะคะ ก็คือ clean หน้าทั้งหมดนะคะ เพื่อดูว่าสิวที่มันแพ้หรือมีการอักเสบนั้นมันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็ทำการกดสิว คือจริงๆแล้วเนี่ยการกดสิวมันมีทั้งข้อดีและข้อด้อยเหมือนกันนะ ข้อดีที่เห็นชัดๆคือการกดหัวสิวออกทั้งหมดให้มันสิ้นซาก แต่ข้อด้อยของเขาก็คือเขาจะทิ้งรอยบนใบหน้า ซึ่ง มันก็อยู่ที่แต่ละคนนะ แต่สำหรับเราเองผิวที่ค่อนข้างจะขาวมากเนี่ย มันก็เลยทำให้เห็นรอยชัด
แต่มันก็เลือกไม่ได้นะเวลานั้นคือเราก็อยากให้มันหายเร็วๆอะนะก็เลยใช้วิธีการกดสิวด้วยพอกดเสร็จเอากระจกมาดูแบบ หนังชีวิตมาก
แล้วก็มีอะไรอ่ะ มี AHA ประคบเย็นนะคะ มาร์กหน้า แล้วก็ประมาณนี้แหละ เป็นมาร์กนะคะ ทิ้งไว้เพื่อให้ผิวมันลดการอักเสบนะคะ หลังจากมาร์กเสร็จเรียบร้อยคุณหมอก็เข้ามาดู เราก็เลยบอกว่าคุณหมอคะ มีวิธีไหนที่ทำให้รอยแดงรอยจ้ำที่กดสิวหรือแม้แต่รอยแดงเดิมเนี่ยมันหายไปได้เร็วที่สุดนะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำวิธี VIPL นะคะ คือเป็นการยิงแสงลงไปใต้ผิว ไปฟังคุณหมออธิบายดีกว่าค่ะ
เขาเรียกว่า very long pulse light นะคะ จริงๆแล้วมันคือแสงธรรมชาติ แต่ว่าเขาคัดสรรในช่วงความถี่แสงที่ให้ค่าพลังงานที่เหมาะสมในการรักษาพวกรอยแดงรอยดำหรือการอักเสบบวมแดงจากสิวนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันในคลินิกก็จะเป็นลดรอยแดงรอยดำจากพวกฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการรักษาสิวทำให้เซลล์เม็ดสีกระจายทั่วใบหน้าแล้วก็ค่อยๆสลายไปทีละนิดทีละนิด เพราะฉะนั้นทำ 2-3 ครั้งก็จะเริ่มเห็นความแตกต่างว่าเริ่มเนียนขึ้นใสขึ้น แต่ว่าจะยังไม่หายไป100%ค่ะ ก็ต้องมีการทำซ้ำๆขึ้นอยู่กับ ปัญหาของสภาพผิวว่ามากน้อยเพียงไหน ก็สามารถทำได้บ่อยๆ อย่างตัวหมอเองนะ หมอก็จะทำถ้าสมมติเราต้อง มีปัญหาผิวค่อนข้างเยอะแล้วต้องการแก้ให้มันเร็วขึ้น บางทีหมอก็จะทำ 2-3 ครั้งติดกันในช่วง 2-3 วัน นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะพักไป แต่โดยปกติส่วนใหญ่เวลาที่เราแนะนำให้คนไข้ทำก็จะอยู่ในช่วง 2 สัปดาห์ครั้ง ก็แล้วแต่ว่าความซีเรียสของปัญหาว่ามันมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ความรู้สึกคือไม่เจ็บเลย มันแค่เหมือนรู้สึกมีอะไรมาสัมผัสผิวอะค่ะ คือการยิงเนี่ยยิงได้ทั่วหน้าเลยนะทำให้ผิวอะสม่ำเสมอกัน แต่ว่าส่วนที่เราจะเน้นน่ะ อย่างเช่นตรงรอยที่กดสิวตรงคางใช่ไหม คุณหมอก็จะเน้นย้ำเพื่อให้รอยมันจางลงหลังจากยิงแสงเราก็สบายๆค่ะ ทากันแดดแล้วก็สามารถแต่งหน้าได้ด้วยนะแต่บริเวณที่เป็นสิวคุณหมอก็แนะนำว่าถ้าสามารถก็คือไม่อยากให้มีอะไรไปอุดตันเขาเพิ่มค่ะจนกว่าผิวมันจะสมานตัวแล้วก็แห้งนะคะ นอกจากนี้ก็จะมียาของทางคลินิก เป็นตัวที่ช่วยความชุ่มชื่นสำหรับผิว sensitive ลดผดผื่น blah blah นะคะ ก็คือใช้ตามของคุณหมอบอก อาการแพ้ก็คือดีขึ้นเร็วมาก อาจจะเป็นเพราะเราไปหาหมอเร็วด้วย ไม่กี่วันก็ยุบหมดแล้วนะคะ เหลือแต่รอยบ้างนิดหน่อยที่ก็ไปยิง VIPL ซ้ำนะคะ เพื่อให้รอยแดงมันจางลง ถือว่าพอใจในการรักษามากๆเลยนะสุดท้ายคืออยากจะบอกว่าคนที่มีอาการแพ้หรือการระคายเคืองนะคะ
สุดท้าย
พยายามอย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ อาจจะรักษาตัวเองในเบื้องต้นได้ แต่แบบถ้ามันไม่หายสักทีอ่ะอย่าปล่อยให้มันเรื้อรังนะคะ เพราะว่าอาการยิ่งเยอะขึ้นน่ะมันจะทำให้รักษายากขึ้น การไปพบคุณหมอเพื่อวินิจฉัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โอเคมากนะ อาจจะหยิบตัวที่เราคาดคิดว่าแพ้ตัวนี้เอาไปให้คุณหมอดูด้วยก็ได้นะคะ มันทำให้การรักษาได้ผลดีมากขึ้น โอเค คลิปนี้ก็มาแชร์เท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างเนาะ ขอให้สวยใสไร้สิวทุกคนเราด้วย <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ